รู้กันไหม ดาวอาทิตย์ในดวงเราเนี่ยมันคือตัวตนลึกๆของเราจริง ๆ เลยนะ ไม่ว่าดาวอาทิตย์อยู่ราศีไหน ก็จะบอกได้เลยว่าเราเปล่งแสงแบบไหน มาฟังกันค่ะ ถ้าอาทิตย์อยู่ราศีเมษนี่แหละ สายลุย ใจร้อนแต่กล้าคิดกล้าทำเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ถ้าอยู่ราศีพฤษภสุขุม รักความมั่นคง ชอบความสวยงาม และมักมีรสนิยมดีมากเลยค่ะ ถ้าอยู่ราศีมิถุน ปากไวแต่ฉลาด เรียนรู้เร็วทำหลายอย่างพร้อมกันได้เก่ง หากอยู่ราศีกรกฎ ใจดีอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง ชอบดูแลคนรอบข้างแบบแม่พระ อาทิตย์อยู่ราศีราศีนี้เลิศเลย พลังแรง มั่นใจ มีออร่าเหมือนอยู่กลางเวทีตลอดเวลา อาทิตย์อยู่ราศีกัน เจ้าระเบียบ ฉลาดวิเคราะห์ รู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดมาก แค่ทำให้เห็น ถ้าอยู่ราศีตุลเสน่ห์แรง รักความยุติธรรม มีรสนิยมสูงแบบนุ่มนวล อาทิตย์อยู่ราศีพิจิก สายลึกลับ น่าค้นหา มีพลังดึงดูดแรงสุดๆ ค่ะ ส่วนอาทิตย์อยู่ราศีธนูชอบอิสระ รักการเดินทาง และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เสมอ ถ้าอยู่ราศีมังกรจริงจัง มุ่งมั่น รักความสำเร็จทำอะไรก็เป๊ะ หากอยู่ราศีกุม มีแนวคิดไม่เหมือนใคร ฉลาด มีสไตล์เฉพาะตัวสุดๆ และสุดท้าย อาทิตย์อยู่ราศีมีน ใจอ่อนโยน มีจิตเมตตา เป็นคนมีฌานในตัวเอง ฝันแม่นมาก เพราะไม่ว่าอาทิตย์จะอยู่ราศีไหน แสงของเราก็ยังส่องได้เสมอ แค่รู้จักใช้พลังให้ถูกทางเท่านั้นเองค่ะ ถ้าอยากฟังความรู้ดีๆ ฝากกดติดตาม แม่หมอพันล้านด้วยนะคะ